สวัสดีครับพี่น้องครับสดๆครับตอนนี้เราอยู่ที่ ปั๊มปตทนะครับปู่เจ้าสมิงไพรนะครับพระประแดงนะครับตอนนี้ FC มารออุ๋งอิ๋งเต็มเลยครับ นี่ได้ของมาฝากอุ๋งอิ๋งพร้อมนะครับ บรรยากาศคึกคักเลยครับตอนนี้ครับ มาย้อนอดีตวันๆกันนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ สวัสดีครับ เป็นเวทีแรกที่อุ๋งอิ๋งได้ยืนบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับณสถานที่แห่งนี้ นะครับ มือแรกที่อุ๋งอิ๋งมาครับมาขึ้นเวทีอยุ่หมองนี้แหละครับเอาเดี๋ยวจีได้พาพี่น้องเข้าไปเบิ้ง ข้างในตอนนี้อุ๋งอิ๋งมาถึงพอดีครับ มาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ๋งอิ๋งที่ บนอุ๋งอิ๋งไว้ตั้งนานแล้ว
โอ้
ร้านคลอดก่อนกำหนด
โอ้ ครับ
ให้3,000
ครับ
ให้ไปเลยเนาะ แม่โสภาแม่โสภาสมุทรปราการ
แม่โสภา
จากพ่อบุญเลิศ
นะครับ โอ้แม่โสภาพ่อบุญเลิศ
หลานโตขวบนึงแล้ว
บ่
มีกี่อัน
สักครู่นะจ๊ะสักครู่นะจ๊ะ ได้ค่ะสักครู่นะคะ คุณพ่อเดี๋ยวทีละท่านนะจ๊ะเดี๋ยวรอคุณแม่ท่านนี้เสร็จก่อนนะคะ ได้ค่ะทีละท่านนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เชิญด้านนี้เลย
เข้ามา3 ครั้งก็ไม่เจอขอสัมผัสหน่อยครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะแม่ชื่ออย่างจ๊ะ
แม่โสภา
แม่โสภา
แม่โสภาสมุทรปราการ พ่อบุญเลิศสมุทรปราการ
แม่โสภาพ่อบุญเลิศ พี่มาให้ลมแม่ไหม ขอโทรศัพท์ด้วยนะคะคุณแม่ ได้ค่ะ
เสี่ยนนท์ผมสั่นเลยเนี่ยเจออยู่เนี่ย
ครับผม
แล้วค่ะ คุณแม่เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ให้หนูเลยนะคุณแม่ยืนเลยค่ะคุณแม่เข้าเฟรมได้เลย จะได้ถ่ายรูปเนาะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเชิญพ่อท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับผม ครับ เป็นยังไงลูกเป็นตาอยู่ได้บ่
อยู่ได้ค่ะ
เบ้ย
เว้าอีสานแล้วพ่อ
เห็นบ่ วันนี้มาเวอร์ชันลาวแล้วเห็นบ่อีสานแล้ว สวัสดีครับ โอ้พ่อกันชัยครับ อันนั้นพ่อนนท์อยู่นู่น
ใครเป็นพ่อ
<laughs>
ก็สลับกันนะ ค่ะ
ขอลายเซ็น
โอ้ยแม่ต่อแถวด้านนี้เลยนะจ๊ะ
ระวังรถด้วยนะครับระวังรถด้วยนะครับ
พ่อซื้ออย่างจ๊ะ พ่อนั่น เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยนะหนึ่ง พ่อนั่น พี่จี้ มาส่งใหม่
นะครับปตทปู่เจ้าสมิงพราย สุดยอดเลยครับ
อันนี้ของพี่ เดี๋ยวถ่ายรูปกับดาราหน่อย
พ่อโจก็มาแล้วครับพ่อโจ กำลังถ่ายคอนเทนต์อยู่หุ่นอยู่ปั๊ม คนละพ่อเงา ครับ ได้ครับ
เปิดแล้ว
ขอบคุณครับ
แม่บีไปไหนเนี่ย
อยู่นี่ครับ นี่ไงครับ <laughs> มีระวังรถ เป็นวันที่ 20 มกราของ 2 ปีที่แล้ว
20หรือ21 20
20 วันที่ 21 ไหนปล่อยเพลง
โมเมน 2 ปีแล้วติ
ปล่อยเพลง ไอ้ยังก็อันแรกนะไหม
โคเวอร์
แมน เนี่ย
กอดเขาอุ่นบ่
กอดเขาอุ่นบอแมนครับ เป็นเพลงแรกของอุ๋งอิ๋งที่พ่อโจทำให้นะครับ เป็น cover แม่สุสายใย
คุณแม่เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
เด็กปั๊ม นะ โอ้เด็กปั๊มนะเจ้าของ
ถ่ายให้
ไปถ่ายรูปกับเด็กปั๊ม
สวัสดีครับ
เด็กปั๊มสุดรอเลยเนาะเด็กปั๊มยังรอเลยเด็กปั๊ม มา ถึงแล้ว ไอ้แม่พูดต่อแถวคุณ เจ้าขอไปตัวมือคอยผู้เห็นเจ้า เดี๋ยวคุยกับเจ้าอยู่
เดี๋ยวนี่ครับ เดี๋ยวน้อง
นี่ครับ
อยู่คันนี้แหละครับ
ครับเรื่องเรา อุ๋งอิ๋งขวัญใจมหาชน
สวัสดีครับ
ขวัญใจมหาชนของแท้ แน่นอน
โอ้นี่ครั้งแรกที่ตัวจริง
ครับ
ด้วยครับ
สวัสดีครับ รถถอยนะครับ รถถอยนะครับ
ไหนล่ะเด็กปั๊ม
น้ำหาดูอยู่ไส
หนาเคฟนี่
ปั๊มแมวแล้วปุ๊บ นี่รถมันยังมาจอดแล้ว ระวังอย่าถอยไปลายแล้วอย่าถอยไปลายนะครับเดี๋ยวรถเหยียบเล็บ รถเหยียบเล็บโคก ผู้เจ้าอยู่ใกล้ ผู้เจ้าอยู่ใกล้ รอบอผู้เจ้าอยู่ใกล้รถเหยียบเล็บ แม่ระวังหลังเลยนะครับเด้อระวังข้างหลังนะครับ
ถ่ายได้ค่ะบอกความประสงค์ได้เลยค่ะ
กำลังมานะครับพ่อว่าอีหลามาแล้ว กำลังมา
ตำรวจ ตำรวจ
มาครับพี่น้องครับ มาบ่ได้เข้ากลุ่มปิดครับ วันนี้เราจะทำการไลฟ์สดกลุ่มปิดวันแรกนะครับ1วัน123 บาท หรือพี่น้องเหมาเหมาเบิ้งสองมือเล็กอ่ะ200 บาทบัญชีเดิมเงื่อนไขเดิม ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ พี่น้องครับ เอา โอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องจำนี้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ